เดี๋ยวพี่ป้อมขึ้นเบอร์ให้เลยน้องก๊อฟอ่ะไปเลยครับผมเวียนนี้มีอะไรบ้างมา
ครับ ก็มี
ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะจะได้ไม่รบกวนลูกค้าเนาะ
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้มงคลไม้
อ่านี่ไม้มงคลนี่นี่นี่บอนดำสตูลสวยนะจะบอกเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ บอนดำสตูลครับ ครับผม บอนดำสตูล
ต้นเท่าไหร่ครับก๊อฟ
กระถางนี้ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยเดียว ร้อยหนึ่ง
ครับผม
นะเดี๋ยวค่าส่งไปคุยกันเป็นเคส by เคสเนาะอ่าตัวนี้ค่ะแก้วสารพัดนึกค่ะ
ครับ แก้วสารพัดนึกครับ อันนี้ตัวนี้สองร้อยครับ
เท่าไหร่คะ สองร้อยบาทนะคะ
ครับ มีต้นเล็กต้นละร้อย
อ่าต้นเล็กต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับร้านนี้นะคะแล้วก็เบอร์กินค่ะ
มีสองต้น ครับผม ครับเมอร์กินกระถางละร้อยครับ
อ่าถังละหนึ่งร้อยนะคะ
ครับ
อ่าตัวนี้ค่ะก๊อฟ
ครับ อันนี้ อ่า อันนี้บอนดำสบู่เลือดครับ สบู่เลือด
อ่าสบู่เลือดนะคะ
ครับต้นห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจ้าอันนี้ค่ะ
ครับ อันนี้เดหลี
เดลีนะคะ
ครับ ยี่สิบบาท
ยี่เท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท <laughs> โอเคอันนี้ค่ะ
ครับใช่ อันนี้ อ่า เสน่ห์จันดำครับ ร้อยหนึ่ง
จันดำอืม
ครับแต่ว่ายังมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันบอบโดนฝน
อ่า อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะจันดำค่ะแล้วก็ออมชมพูค่ะ
ครับนี่หอมชมพูครับ กระถางละร้อยห้าสิบ
กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบกระถางใหญ่ๆกันไปเลยนะคะอ่ามาดูชายชนฝั่งนี้นะคะ
ครับ ครับ ชายชน ตรงนี้ สามต้นนี้
สามต้นนี้
สี่ร้อยห้าสิบครับ
ต้นละสี่ร้อยห้าสิบนะคะนี่สามต้นนี้นะคะ
ครับ ป้ายทุกใบเลย
ป้ายทุกใบป้ายจัดมากนะคะสองกระถางด้านหน้าครับก๊อฟ
สวยๆครับ สองกระถางด้านหน้า สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะนี่นะคะสามร้อยห้าสิบจะเป็นสองกระถางนี้
ครับผม ครับมี ต้นนี้ร้อยหนึ่งครับ มีป้ายนิดนึงกำลังจะเริ่มป้าย
อ่าตัวนี้นะคะร้อยเดียวนะคะมีป้ายนิดนึงนะคะ
ครับร้อยหนึ่ง ครับ อันนี้เทพอัศรา
อ่าเทพอักษรานะคะ
ครับ ครับยังไม่ยังไม่ป้ายดีครับ
แต่ว่าเขาไม่ป้ายเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ค่ะ
อันนี้วิชุดาครับ
นางวิชุดานะคะ
ครับผม
ค่ะราคาเท่าไหร่คะน้องก๊อฟ
ราคาอ่า ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ครับผม สองกระถาง
ตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้
ครับ เหมือนกันครับ
สีแดงมาก
วิชุดาเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ใช่
เขาจะต้องเป็นเหมือนบอนป้ายไหมคะหรือยังไง
ตอนนี้ก็มัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันจะต้องมีแถบๆอืมค่ะไม่แน่ใจใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน ครับ ใช่
โอเคนะคะฝั่งนี้จะเป็นกระถางประมาณห้านิ้วขึ้นไปนะคะนี่ฝั่งนี้นะคะ
ครับตอนนี้
นี่ลูกค้าก็กำลังเลือกกันอยู่เยอะเลยอันนี้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นลูกไม้ไหมลูกไม้ไหมครับ
ครับร้อยห้าสิบครับ ครับมี ไม่ น่าจะใช่แล้วครับ
น่าจะนะ
ครับ เพราะว่ามี มีชื่อด้วยมีมีชื่อด้วย
เพราะถ้าก๊อฟบอกว่าก๊อฟบอกว่าถ้าก๊อฟยังไม่รู้ชื่อก๊อฟเรียกลูกไม้หมดพี่ใช่ไหมเอออันนี้ก็คะ
ครับใช่ ครับ เหมือนกันครับ
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะต้นใหญ่ๆนะคะ
ครับใช่ครับตรงนี้ ร้อยห้าสิบหมดเลยครับในช่วงนี้
ตัวตัวนี้ล่ะคะอันนี้เป็นนางใหม่ไหม
อ่า เป็นพระนคร
พระนครนะคะพระนครพระนครใบกลมๆหนาๆนะคะ
ครับ พระนคร ครับ ร้อยห้าสิบ
ป้ายฝั่งเดียวนี่พระนครเท่าไหร่คะก๊อฟ
ร้อยห้าสิบครับช่วงนี้ร้อยห้าสิบเลย
อุ้ยทุกคนค่ะร้อยห้าสิบราคาดีมากเลยนะคะพระนครต้นนี้ต้นใหญ่นะคะนี่นะคะขอนำเสนอนะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็มนต์สวรรค์เนาะ
ครับผม
มนต์สวรรค์ ปีกินนารี
ครับ
ร้อยห้าสิบนะคะ
องคุลิมาน
องคุลิมานหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ นี่ก็องคุลิมานเหมือนกันครับผม
นี่นะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ บ้านนี้บอนใหญ่มาก
ครับยังไม่กัดสีดี
อืม
ครับ
อ่า มีอะไรอีกครับ นำเสนอพี่เลยเดี๋ยวพี่สับเดี๋ยวพี่เอากล้องไปให้ไง
อ่า ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น เป็นร้อยหนึ่งครับตรงนี้
อ่าตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ครับ มี มีทั้งมีชื่อแล้วก็ไม่มีชื่อครับ
คร
มัน มันเยอะอะครับ <chuckles> ไม่รู้ว่าไหนจำไม่ได้เหมือนกัน
ับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป้อมจะค่อยๆสาดกล้องไปนะคะ เพื่อให้ทุกท่านแบบเลือกนะคะนี่นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้น้องก๊อฟบอกว่าต้นละร้อย
ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ล่ะคะ
ตัวไหนครับ อ่า
ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เพชรพันล้านไหมคะ
ตัวนี้เพชรพันล้านครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยเดียวทุกคนค่ะ อืม คุ้มมาก ต้นใหญ่นะคะ
ร้อยหนึ่ง
โตแล้วด้วยนะคะอ่าอันนี้ค่ะที่ใกล้ๆก๊อฟเลยค่ะ
ครับกัดสีแล้วแจ่มๆอันนี้อ่า อันนี้หนุมาน
หนุมาน
อ่า ขัดสมาธิ
ขัดสมาธินะคะ
ครับ ร้อยเดียวครับ
อ่า
ครับ ร้อยเดียว
ร้อยเดียวนะคะอยากไปจังอยู่หนองหงส์บุรีรัมย์นะ
ครับ ครับ เนี่ย มี
โทรหากันได้หนองหงส์ใกล้ๆเนาะก๊อฟเนาะ
ครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้ส่งให้ได้ครับ
อยู่บุรีรัมย์ ส่งให้ได้ เดี๋ยวท่าน เอ่อ เอาหลายๆกระถางเดี๋ยวก๊อฟไปส่งให้ได้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าน้องอยู่ด่านเกวียน บุรีรัมย์กับตรงหนองหงส์ไม่น่าไกลกัน ไม่น่าไกลกันนะจากจากบ้านเรา
ก็ส่งส่งไปรษณีย์ส่งอะไรก็ได้ครับ ตรงนี้สะดวกได้อยู่ครับ
อ่าได้ได้นะคะนี่นะคะ เนี่ยกระถางละร้อยหมดเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ที่ลูกค้ากำลังเลือกอยู่เนี่ยจะเป็นราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทครับ ตรงนี้ห้าสิบบาทหมดเลยครับ
อ่าฝั่งนี้ห้าสิบบาทหมดเลยนะคะ เบอร์ที่น้องก๊อฟให้มาเนี่ยเป็นเบอร์ไลน์หรือเปล่าคะ
ครับ ครับ มี มีเป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับค้นหาได้ครับ
เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ก็คือ
ครับ
add ไลน์แล้วก็ขอรูปภาพน้องก็ได้นะคะอยากได้กระถางไหนนะคะ
ครับขอเพิ่มเติมได้ครับ
นี่นะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ป้อมบอกเลยไม่แพงเลยร้านนี้นะคะ ราคาย่อมเยามากๆ แล้วคุ้มมากๆเลย มันจะโตได้ขนาดนี้ป้อมบอกเลยมันนาน เนี่ยยังเชียร์พระนครต้นนี้อยู่เลยนะคะ
อืม
นี่นะคะ เข้ามาไม่ทันถุงเงินถุงทอง อ่ะโอเค เดี๋ยวป้อมเดินกลับไปให้พ่อศักดิ์น้องก๊อฟขอบคุณมาก
ครับ
ขอให้ขายดีๆนะคะ
ครับ
ขอให้ขายหมดร้านเลยนะคะ <laughs> โอเคสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ